นี่ก็ยามิน พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับกางเกงแดง กางเกงดำก็โจอาคิมอูรากีนะครับ นักชกฝรั่งเศสเชื้อสายแอลจีเรียนะครับ ใหญ่ล่ำเลยทีเดียว ยามินก็พร้อมสูง โดนอะไรเตะโดนนิ้วหรือไงนะครับ ไม่แน่ใจยกหนึ่งต้นยก หรืออะไรหลุด นิ้วหักน่าจะนิ้วหัก ผมเดาเอานะครับ โอ้ยังไม่ทันไรเลยครับ เตะโดนนิ้วครับ กรรมการเกียร์สายกับโบกมือเลยครับ เพราะโดนนิ้วแล้วนิ้วคงจะประมาณน่าจะอย่างนั้นนะครับ เข้าใจนะครับ ก็ยังไม่ทันไรเลยครับ ไม่รู้ว่า จะได้โบนัสอะไรหรือเปล่าเพราะนิ้ว นิ้วอาจจะนิ้วหัก บอกว่าเตะปั๊บแล้วก็หันเลย นะครับนิ้วห้อยครับ ก็ไม่รู้จะได้โบนัสหรือเปล่าครับเตะ นิ้วหัก ก็ยามินก็ นั่นไปนะครับ ยกหนึ่ง ยังไม่ทันเก็บนะครับเราดูครับ นี่ครับ เตะนิ้วครับอ๋อพอดีก็นิ้วจริงๆนะครับน่าจะนิ้ว นิ้วหรือแขนนะครับ แต่เขาโชว์นิ้ว น่าจะนิ้วนะครับดูแล้วเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ให้ดูภาพช้า ก็เป็นอันว่าแม่ยังไม่ทันเก็บตัวเลยครับ ก็ยามินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็ ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับ
thirty-six seconds in the first round. Your referee is going to stop this contest.
ก็เป็นการน็อกที่แปลก เตะนิ้ว ไม่ใช่นะครับน่าจะนิ้ว